แขกดำ แขกดำ
มีบักหุ่งหยังครับ
เบิ่ง คันบ่เชื่อก็เบิ่งเด้ คันบ่เชื่อ พี่ ศอกกว่า ศอกกว่า
อ๋อ
50 กว่าเซน
บักหุ่งหยังนะ
แขกดำ
อ๋อ แล้วก็มีหยังอีกครับ
มีหลายอยู่หั่น ปลูกนี่ก็ปลูกแนวอยู่แนวกิน บักพริกบักเขือ มีเป็นอย่างละต้นสองต้นสามต้น ปลูกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็แม่นคือกัน ต้นนี้แม่นคือกัน
อันนี้ต้นหยังครับนี่
เอ้ย
ต้น นี่ต้นหยังครับ
อ๋อ อันนั้นมะเขือเทศ มะเขือเทศ ต้นนี้ก็พันธุ์เตี้ย ของพันธุ์เตี้ย กำลังจะดอก กำลังจะดอก ไปพุ้นก็นั่นก็แขกดำคือกัน นั่นก็แขกดำกำลังใหญ่ กำลังใหญ่แขกดำ อันนี้ก็ต้นน้อยๆ นี่ ต้นน้อยๆ เพื่อเพิ่นสิใหญ่นี่ก็สิเอาต้นบ่โทนอันนี้มีออกชุดนี้มีอยู่เจ็ดแปดหน่วย ต้นน้อยๆ ต้นบ่เท่าแขนซ้ำนี่ ตัวนี้ก็บักน้ำผึ้งหน่วยเขียว น้ำผึ้งหน่วยเขียว พริก เอิ้นสวนเกษตรแบบพอเพียง บ่ซื้อร้านค้า เพราะว่าซื้อร้านค้ามันเสี่ยงต่อสารเคมี ตัวนี้ปลอดสารพิษ ปลูกเพื่อกินเจ้าของ เหลือกินก็ลูกๆ หลานๆ ในบ้านเอาไปซอยกิน แก้วมังกร อยู่ในโซนพุ้นกำลังปลูก มันปลูกไป ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็กำลังสิดอก ตัวนี้ก็เป็นขิงใหญ่ สมุนไพรเพื่อสุขภาพ อันนี้ก็หอมกะเพรา หอมกะเพรา ผักอีตู่บ้านเฮา ตัวนี้ก็ถั่วกำลังขึ้นค้าง ตัวนี้กำลังถนอม ถนอมพันธุ์เพิ่นอยู่นี่ ศอกกว่า ให้เพิ่นแห้งก็ไปปลูกต่อไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็มะเขือปลูกอยู่บ้าน ปลอดสารพิษ บ่ต้องกินสิ่งที่มีสารพิษ คันไปซื้อเพิ่นนี่เพิ่นก็แช่น้ำ บ่ให้มันเหี่ยวไปได้โดนๆ มีแต่พวกสารบอแรกซ์เอย พวกสารละลายสารแหน่ก็ทำให้อันตรายต่อสุขภาพ อายุบ่แข็งแรง อายุยังบ่หลายก็โซ่แล้วว่าซั่นเถาะ เพราะมันมีแต่สารพิษหลายในยุคนี้ อันจั่งซี้ปลูกเพื่ออยู่เพื่อกินในครอบครัวของเฮา มีหลายอย่างอยู่
ครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ